สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยกาฬสินธุ์อินดี้ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการผสมแร่ธาตุ ให้กับกุ้งก้ามกรามที่เลี้ยงในบ่อผ้าใบกันนะครับ วิธีการทำนะครับไม่มีอะไร ยากครับ คือ เรานำแร่ธาตุที่เราได้ ซื้อจากท้องตลาดมานะครับ จากตัวอย่างนะครับผมซื้อมาถุงละ1กิโลนะครับจาก ทางร้านค้าออนไลน์นะครับ สัดส่วนในการผสมนะครับผมก็จะใส่เหมือนเดิมนะครับประมาณ 3-4 ช้อน ต่อ 1 ฝักบัวนะครับ ท่านใดที่ มีแคลเซียม ก็ใช้แคลเซียมนะครับส่วนท่านใดไม่มีแคลเซียม ก็ให้ใช้แร่ธาตุนะครับ ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ ใช้เป็นแร่ธาตุรวมเหมือน คลิปนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าในแร่ธาตุรวมจะมีทั้ง แคลเซียมและสารอาหารต่างๆนะครับที่ไปช่วยให้ กุ้ง เปลือกแข็งแรงนะครับเนื้อแน่นนะครับ ส่วนความถี่ในการให้แร่ธาตุของผมนะครับผมจะให้สัปดาห์ละ1ครั้งครับ ให้มากให้น้อยก็จะเหมือนกับการให้แคลเซียมครับ คือถึงเราใส่แร่ธาตุ ไปในปริมาณที่มาก ก็ไม่มีผลอะไรต่อกุ้งนะครับกุ้งเขาจะใช้ เท่า ที่เขาจำเป็นเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือ แร่ธาตุมันก็จะคงอยู่ในน้ำเรา ต่อไปนะครับเมื่อกุ้งตัวไหนลอกคราบเขาก็จะใช้ ตามปริมาณแร่ธาตุที่เหลือใน บ่อของเรานะครับ เมื่อเราใส่แร่ธาตุในฝักบัว ครบปริมาณตามความต้องการของเราแล้วนะครับเราก็ใช้ภาชนะคนนะครับ จนกว่าแร่ธาตุในฝักบัวของเราจะละลายทั้งหมดนะครับเน้นนะครับต้องละลายทั้งหมดนะครับ เมื่อคนเสร็จแล้วนะครับเราถึงจะ นำไป เท รอบๆบ่อของเรานะครับ บางท่านไม่มีฝักบัวนะครับใช้เป็นถังน้ำ กระมังก็ได้นะครับ เมื่อคนให้มันละลายเสร็จแล้วก็สาด รอบๆบ่อก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนผมเน้นเป็นฝักบัวเพื่อการกระจายให้มันทั่วบ่อเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรยากครับก็ สาดให้ทั่วบ่อนะครับเพื่อเพิ่ม ปริมาณแร่ธาตุในน้ำให้กับบ่อของเรานะครับ บ่อผ้าใบจะแตกต่างจาก บ่อดินตรงที่ในบ่อดินจะมีแร่ธาตุจากธรรมชาตินะครับ เพราะว่า ในใต้น้ำนะครับพวกดินพวกอะไรนี้จะสมแร่ธาตุครับแต่บ่อผ้าใบเราจะไม่มีนะครับจึงจำเป็นต้องผสมเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็สุดท้ายแล้วนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องเขยกาฬสินธุ์อินดี้ กันด้วยนะครับสวัสดีครับ